เราก็เดิน มาจะถึงบ้านละ ก็ร้านเก่าเนาะ เขาก็เปลี่ยนเจ้าของ เขาก็ขายเออ อาหารนะคะทุกคน ก็จะเป็นราคาสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะคะราคา ของเขาเนาะ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งกิน เราเข้าไปดูข้างในร้านกันนะคะทุกคน ก็จะมีโต๊ะให้นั่ง ข้างบ้านนะคะ ข้างๆบ้าน เขาทำใหม่สวยมาก สวยมาก โอ้ C'est bien. Si vous voulez manger, c'est nouveau traiteur ici. C'est l'ancien euh, euh, magasin. เขากำลังจัด Je parle deux langues, français, thaï. <laughs> Je dis si quelqu'un qui veut venir. เขากำลังจัดร้านเนาะ ก็จะมีเอ่อ ของขายเนาะ เราก็มาดูเอ่อ ตะหลิวนะ ไม่แพงเนาะ เจ็ดแฟรงค์นะคะทุกคน สำหรับพี่ณีทำ traiteur ไม่แพงเนาะ เขากำลังจัดกันนะยังไม่เสร็จนะคะ แต่เขาก็ขายอาหารแล้วเนาะ ไปหมุนหมุนก็จะมี เครื่องซอสอะไรนะคะทุกคน นี่ ใบพัดนะคะ ใบพัด ว้าว magnifique สี่แฟรงค์นะคะ ไม่แพงนะคะ C'est seulement quatre francs. Ah, c'est bien le prix, c'est pas ราคาไม่แพง ห้าบาท ห้าบาท เจ็ดแฟรงค์นะคะทุกคน กำมัง เก้าแฟรงค์ นี่ นะ อยู่ข้างบ้านเนาะ อยู่ติดบ้านพี่ณีเลยนะคะทุกคน ก็จะมีทุกอย่างเขายังจัดไม่เสร็จนะ C'est très sympathique. Ah, il y a de tout. C'est bien. Ah, c'est quoi ça? C'est mignon là. Ah, c'est très bien là. Ah, c'est tout content. C'est pour l'été, pour tout. C'est pas cher. Papier. Ah, les beaux ça.
Là, j'ai parti vacances, mais la semaine prochaine.
Oui.
C'est c'est beau soir, ça.
Ah, d'accord.
Là, il est bien, là. Très bien. Il est pas cher. Ah, c'est bien.
تموم شد؟
تمام.
اینو فقط ببین می‌تونی فعلا اینو اینجوری بدی. برو پشت، برو پشت درست.
درست.
Yes, là aussi. C'est beau soir. ของไม่แพงนะคะทุกคน ก็อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ ก็จะมีอาหารขาย ราคาเริ่มต้น สิบแปด แฟรงค์นั่งกิน ถ้าถือก็ไม่รู้ เขากำลังจัดของกันเนาะเขาเปิดได้สามอาทิตย์ละ แต่เพียงแต่ว่า เออ ยังจัดร้านไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าเขาขายอาหาร แต่ว่าอาหารเออเออของอย่างอื่น เขายังไม่เสร็จ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Prochaine film.